หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ตามสัญญาค่ะมาแล้วนะคะ เรื่อง The Early Spring ค่ะ เรื่องนี้เป็นการพบกันของพระเอกหล่อเท่มากค่ะ คุณจิงป๋อหรานนะคะ คู่กับคุณซุนเฉียนนะคะ ซึ่งเป็นดาราสาวสวยที่มีความน่ารักมากเลยนะสำหรับคุณซุนเฉียนของแอดวานนะคะ มาดูกันนะคะว่าเกิดการโต้เถียงอะไรกันขึ้นนะคะ คือไม่ใช่ดาราโต้เถียงนะ แต่ว่าเนื่องจากนะคะเรื่อง The Early Spring เนี่ยมันมีนวนิยายต้นฉบับไง แล้วทีนี้ในความคิดของแฟนๆนิยาย ซึ่งเป็นนิยายที่ได้รับความนิยมในประเทศจีนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนภาพในหัวว่าใครควรจะมาเป็นนางเอกพระเอกอะเหมือนที่แอดวานเล่านิยายบางเรื่องในช่องลำนำรักนักเขียนโดยที่ยังไม่มีการถ่ายทำเป็นซีรีส์นะคะแอดวานก็มโน มโนไปว่าใครจะมาเป็นพระเอกนางเอกเนาะแอดวานก็เอามาใส่หน้าปกของแอดวานไปนะคะเป็นมโนของแอดวานในที่จีนเองมันก็มีไงแล้วพอประกาศชื่อออกมาหมดแล้วอะไรเงี้ยนะคะเขาก็มีการแบบเออถกเถียงกันว่าใช่หรอเอออย่างเงี้ยเป็นพระเอกเดินมาหรอหรือว่านางเอกเดินมานอกจากนี้แล้วนะคะทางโซฮูก็ได้ทำการสัมภาษณ์แล้วก็ทำรวบรวมเนาะเป็นบทความขึ้นมาด้วยน่าสนใจค่ะเป็นรายงานพิเศษจากทางโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะผู้ที่เขียนรายงานนี้นะคะก็คือคุณมู่จื่อซึ่งเป็นนักข่าวของทางโซฮูค่ะเขาบอกว่าหลังจากประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการถ่ายทำเรื่อง Early Spring Sunshine นะคะประเด็นที่ว่าจิงป๋อหรานแล้วก็ซุนเฉียนนั้นเหมาะสมกับตัวละครพระเอกนางเอกดั้งเดิมหรือไม่ก็กลายมาเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างดุเดือดเลยค่ะเมื่อใดก็ตามที่มีการถ่ายทำนะคะละครโดยมีนวนิยายต้นฉบับเนี่ยอิงมาการคัดเลือกนักแสดงนั้นจะเป็นประเด็นแรกเลยแล้วก็มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดข้อถกเถียงมากสุดๆแฟนๆคาดหวังว่าตัวละครนะคะของพวกเขาจะถูกเอ่อแบบเหมือนถูกสร้างออกมาอย่างสมบูรณ์แบบสร้างมาจากนิยายต้นฉบับแต่ว่าการคัดเลือกนักแสดงจริงก็มักจะแตกต่างจากที่คาดหวังเอาไว้ค่ะเนื่องจากนวนิยายต้นฉบับนั้นได้นำเสนอตัวอย่างอย่างชัดเจนแล้วนะคะทำไมการคัดเลือกนักแสดงให้เหมือนกับในนิยายเนี่ยจึงทำได้ยากนักล่ะเขาบอกว่าหนึ่งค่ะการคัดเลือกนักแสดงนะคะแบบนิยายต้นฉบับนั้นคือมันจะเสนอข้อเสนอที่เป็นเท็จนะคะการคัดเลือกนักแสดงในนิยายดัดแปลงนั้นยากที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ค่ะแล้วก็ยิ่งทรัพย์สินทางปัญญาเป็นที่รู้จักมากเท่าไหร่แรงกดดันในการคัดเลือกนักแสดงก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยละครเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันนะคะของผู้ที่ใช้นามปากกาว่า Girl Don't Cry ค่ะก็นวนิยายรักโรแมนติกในที่ทำงานที่ได้รับเรตติ้งสูงนะคะใน ไอ พี ของวรรณกรรมจินเจียนนะคะก็ในฐานะหนึ่งในทรัพย์สินทางปัญญาร่วมสมัยที่ได้รับความนิยมสูงสุดเรื่องนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะการคัดเลือกนักแสดงนำชายและหญิงจึงดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะตามนวนิยายต้นฉบับนั้นนะคะนำเสนอตัวละครนางเอกมีความแข็งแกร่งบวกทั้งความไร้เดียงสาแล้วก็กำลังเติบโต นะคะนางเอกชื่อว่าชางจื่อเทาค่ะนางเอกหน้าใหม่นะคะผู้ไร้เดียงสาคาดว่ารูปลักษณ์ของเธอก็จะดูเย้ายวนอ่อนโยนแล้วก็มีบุคลิกที่เงียบขรึมแล้วก็สุภาพด้วยนะคะส่วนพระเอกในเรื่องชื่อว่าหลวนเนียนค่ะเป็นผู้กำกับของบริษัทโฆษณาชั้นนำแล้วก็เป็นคนชั้นสูงที่คำพูดคำจามีความเฉียบคมแล้วก็หยิ่งยโสด้วยนะคะเขามีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาสายตาเฉียบคมแล้วก็รูปร่างมีความหล่อนั่นเองค่ะแม้เขาจะจริงจังแต่ว่ารอยยิ้มของเขากับดูกับว่าราวกับจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นะคะหลังจากข่าวดัดแปลงนะคะบทละครเรื่องนี้มาแพร่สะพัดออกไปปุ๊บแฟนๆที่อ่านนิยายต้นฉบับอย่างละเอียดถี่ถ้วนต่างก็เสนอชื่อนักแสดงนำหลายคนขึ้นมาทันทีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเสี่ยวจ้านนะคะเสี่ยวจ้านมาทุกโผเพื่อนๆแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณเฉินชิงฉีแล้วก็มีคุณหานตงจินให้มารับบทนำเป็นพระเอกนะคะนอกจากนี้ยังมีนางเอกก็น่าจะเป็นจางจิงอี้นะหรือไม่ก็เป็นหวังอี้เหวินแล้วก็มีเถียนซีเหวยด้วยนะคะนี่คือสามสามนางเอกที่ทางด้านชาวเน็ตแนะนำค่ะอย่างไรก็ตามในที่สุดแล้วทีมผู้สร้างก็ตัดสินใจเลือกคู่จิ้นนะคะเป็นจิงป๋อหรานแล้วก็ซุนเฉียนค่ะซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆหลายคนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะจากนั้นก็เกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับความเหมาะสมของการคัดเลือกนักแสดงค่ะบางคนก็แย้งว่าแม้จิงป๋อหลันนั้นจะมีออร่าอันโดดเด่นนะแต่เขาอาจจะไม่สามารถถ่ายทอดพลังทางเพศของหลวนเหนียนได้ขณะที่ภาพลักษณ์ที่เยือกเย็นและดื้อรั้นนะคะของซุนเฉียนกับไม่เข้ากับบุคลิกที่ดูบอบบางแล้วก็ไร้เดียงสาของชางจื่อเทานะคะซึ่งเป็นนางเอกในเรื่องค่ะชาวเน็ตหลายคนรวมถึงแฟนๆนะคะของหนังสือเล่มนี้ต่างก็แสดงความสงสัยเกี่ยวกับเคมีของทั้งคู่ในฐานะคู่รักด้วยว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะก็แน่นอนว่านะคะผู้ที่ไม่เห็นด้วยก็มีมันก็ต้องมีผู้ที่สนับสนุนค่ะผู้ที่สนับสนุนบางส่วนก็โต้แย้งว่านี่การจับคู่ระหว่างจิงป๋อหรานกับซุนเฉียนน่ะผสมผสานทั้งรูปลักษณ์แล้วก็ทักษะการแสดงเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวเลยนะดูโปสเตอร์ซะก่อนเคมีออกมาเลิศๆเลยค่ะแล้วก็พวกเขาเองก็ได้รับความนิยมนะคะจากสาธารณชนทำให้การจับคู่ครั้งนี้พวกเขานี้มาเจอกันครั้งแรกเลยนะน่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งภายในระหว่างแฟนๆคลับนะคะของนิยายกับแฟนๆคลับของนักแสดงหรือว่าความขัดแย้งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หลังจากการประกาศตัวนักแสดงนำอย่างเป็นทางการนะคะสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาสุดๆแล้วเพื่อนๆมันต้องเถียงกันทุกเรื่องนะคะที่จีนนะคะในกระบวนการคัดเลือกนักแสดงสำหรับละครดัดแปลงมาจากนิยายต้นฉบับนะคะยิ่งนำนะคะเรื่องที่มีความโด่งดังมากเท่าไหร่มาสร้างเนี่ยความคาดหวังแล้วก็ข้อถกเถียงก็ยิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะด้วยเหตุนี้แรงกดดันในการผลิตก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นค่ะในทางตรงกันข้ามนะคะแม้ว่าการคัดเลือกนักแสดงของ The Early Spring เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันแต่ว่าอย่างน้อยก็เข้าสู่ขั้นตอนการถ่ายทำนะคะเปิดกล้องถ่ายทำได้อย่างราบรื่นค่ะในขณะเดียวกันนะคะละครอีกเรื่องหนึ่งอย่าง The General's Wife นะคะก็ยังคงติดอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะที่ว่าใคร เล่นบทนี้ก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ โดยแฟนๆถึงกับพูดติดตลกว่าทำไมไม่เลือกนะคะเซินเถิงหรือว่าหมาลี่ไปเลยก็คือเลือกเอ่อเลือกรุ่นใหญ่ไปเลยนะคะ ก็มีคนกระแสมาแบบนี้ด้วยซ้ำไปค่ะต้นตอนะคะของข้อถกเถียงเรื่องการคัดเลือกนักแสดงเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็มาจากช่องว่างที่ไม่อาจข้ามผ่านได้นั่นเองระหว่างตัวละครในจินตนาการค่ะ แล้วก็นักแสดงที่มีให้เลือกในชีวิตจริงนะคะ ตัวละครที่สร้างขึ้นผ่านนะคะ บทละครล้วนมีภาพลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ในความคิดของแฟนๆทุกคน แล้วก็การคัดเลือกนักแสดงที่เป็นรูปธรรมก็ย่อมไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของทุกๆคนได้นั่นเองนะคะขณะเดียวกันทางเลือกเดียวค่ะของผู้สร้างก็คือการหาทางออกที่ดีที่สุดที่จะสร้างสมดุลระหว่างความต้องการนะคะของทุกฝ่ายค่ะภายใต้ข้อจำกัดของสถานการณ์จริงนะคะซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องดูด้วยเงินทองจะมาจากไหนอะไรยังไงนะคะบางทีนางเอกพระเอกก็ต้องมีแบ็คแน่นๆหน่อยมีนายทงนายทุนอะไรเงี้ยนะคะมีหลายปัจจัยเพื่อนๆอะ อาจจะกล่าวได้ว่านะคะการคัดเลือกนักแสดงที่แบบจะต้องวิ่งหรือว่าเดินออกมาจากนิยายต้นฉบับนั้นน่ะมันก็โดยพื้นฐานแล้วอาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นข้อเสนอที่ผิดพลาดก็ได้นักแสดงนำชายและหญิงที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยหลายคนมักจะได้รับการยกย่องหลังจากที่ผลงานได้ on air แล้วแล้วก็ชื่อเสียงของพวกเขาก็ยิ่งทวีคูณขึ้นนะคะจากผลลัพธ์ของการ on air ก็เป็นไปได้นะคะต่อมาก็เป็นในประเด็นของการคัดเลือกนักแสดงสาธารณะแล้วก็การคัดเลือกอย่างเป็นทางการค่ะมันมีสเปกตรัมมีออร่าที่แตกต่างกันนะคะในขณะที่กระแสความนิยมในการดัดแปลงนะคะทั้งภาพยนตร์แล้วก็บทละครโทรทัศน์มาจากนิยาย ไอ พี แบบร้อนแรงอะไรเงี้ยก็มันเรียกได้ว่าความสำคัญนะคะที่ต้องให้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ในบทเนาะมันก็ไม่ได้เอาไฮไลท์หรือว่าบางเรื่องบางเรื่องเปลี่ยนรายละเอียดไปเลยใช้แต่ชื่อก็มีอะไรเงี้ยนะคะชื่อของตัวละครในนิยายดังนั้นเมื่อต้องมาเผชิญกับกระแสอะไรต่างๆนะคะก็ทำให้แฟนๆคลับจำนวนมากจึงเปลี่ยนจากการต่อต้านในตอนแรกมาเป็นการคาดการณ์อย่างมีเหตุผลขึ้นนะคะแต่ว่าความแตกต่างระหว่างพวกเขากับผู้สร้างนะคะมันก็เกี่ยวกับการคัดเลือกนักแสดงก็ยังคงคลุมเครือคลุมเครือไปเรื่อยๆนะคะซึ่งต้นตอของความขัดแย้งที่เรียกว่าการคัดเลือกนักแสดงสาธารณะกับการคัดเลือกนักแสดงอย่างเป็นทางการเนี้ยมันอยู่ที่ความแตกต่างพื้นฐานในปรัชญาของการคัดเลือกนักแสดงค่ะแฟนๆเนี่ยมักเลือกนะคะโดยพิจารณาจากความเข้ากันได้กับตัวละครเพียงอย่างเดียวโดยอาศัยความเข้าใจในบทบาทและก็รูปลักษณ์ในอดีตของนักแสดงนะคะพวกเขาก็สามารถจับคู่บทบาทเหล่านั้นได้โดยไม่คำนึงถึงสัญชาติอายุแล้วก็สถานะค่ะยกตัวอย่างอย่างเรื่องนี้นะคะละครเรื่อง The Early Spring ผู้อ่านหลายคนเชื่อว่านักแสดงเกาหลีอย่างอีซูฮยอกนะคะแล้วก็คิมซูจองค่ะเหมาะสมกับผลงานต้นฉบับอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะแต่นั่นคือเกาหลีใต้ไง <laughs> แล้วก็ยังแนะนำนักแสดงอย่างชิวเจ๋อแล้วก็เดนิสโอนะคะมารับบทนำชายค่ะ แต่นะคะเฉพาะในกรณีที่พวกเขาเป็นนักแสดงรุ่นเยาว์กว่าเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ แผนการคัดเลือกนักแสดงในอุดมคติเนี้ยเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนในการผลิตจริงค่ะแม้จะไปใช้นักแสดงเกาหลีใต้ได้อย่างไรนะคะ นี้แม้ว่าผู้สร้างนะคะ ผู้สร้างผู้ผลิตนั้นจะพิจารณาถึงความคิดสร้างสรรค์ในการคัดเลือกนักแสดงเนี่ยแต่ว่าข้อจำกัดที่พวกเขาเผชิญในทางปฏิบัตินั้นมันซับซ้อนมากค่ะ ปัจจุบันนั้นแพลตฟอร์มมีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจคัดเลือกนักแสดง เพื่อให้มั่นใจว่าโครงการจะได้รับอนุมัติ ผู้สร้างภาพยนตร์ต้องให้ความสำคัญกับนักแสดงที่ได้รับการอนุมัติจากแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ ซึ่งทำให้ตัวเลือกมีจำกัดลงอย่างมากเลยนะคะ เด็กจะสังกัดไหนก็สังกัดนั้นค่ะ ประกอบกับข้อจำกัดด้านงบประมาณ แล้วก็ด้านทรัพยากรด้วย แล้วก็การประสานงานตารางเวลา แล้วก็การตัดสินใจคัดเลือกนักแสดงขั้นสุดท้าย จึงเป็นผลมาจากการเจรจา แล้วก็การประนีประนอมในหลายๆ ครั้งนั่นเองนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยผู้สร้างนะคะยังต้องประเมินความเป็นมืออาชีพ แล้วก็จรรยาบรรณในการทำงานของนักแสดงอย่างครอบคลุมด้วยค่ะ การที่นักแสดงคนหนึ่งคนใดสามารถทำงานได้เนี่ยมีความสำคัญมากกว่าแค่ การที่ภาพลักษณ์ของเขาสอดคล้องกับตารางการถ่ายทำที่จำกัดนะคะ สิ่งสำคัญคือต้องชัดเจนว่าไม่มีผู้สร้างคนใดจงใจ เบี่ยงเบนไปจากเนื้อหาของนวนิยายต้นฉบับในการคัดเลือกนักแสดง เพียงแต่ว่าข้อจำกัดในการปฏิบัติเป็นอุปสรรคต่อการแสดงของพวกเขาให้เป็นไปตามอุดมคติของผู้คนนะคะ ดังนั้นการตัดสินใจเลือกนักแสดงที่ไม่สอดคล้องกับนวนิยายต้นฉบับเนี่ยอย่างครบถ้วนจึงหมายถึงความล้มเหลวของโครงการเสมอไปหรือไม่นะคะ ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ ข้อเท็จจริงกับบอกเป็นอย่างอื่นคือไม่ใช่ค่ะละครที่ on air ก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดารารักนิรันดร์หรือว่าวันนี้วันไหนยังไงก็เธอเนี่ยเคยเผชิญกับข้อถกเถียงเกี่ยวกับการคัดเลือกนักแสดงมาแล้วนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วคำวิจารณ์เป็นเชิงบวกเรตติ้งก็เลิศนะคะ นักแสดงที่แสดงในทั้งสองเรื่องก็คือโอ้โหค่ะขึ้นระดับ top กันทั้งคู่ในในตอนที่ละคร on air นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวละครทั้งพระเอกนางเอกกลายเป็นที่จดจำของทุกๆคนเลยนะคะ โด่งดังมากทั้งๆที่ในตอนแรกมีการโต้เถียงกันว่าบทบาทไม่เหมาะเลยไม่เหมาะเลยนะคะกับกับตัวละครในนวนิยายต้นฉบับนั่นเองค่ะมาที่ประเด็นที่สามนะคะ เบื้องหลังข้อถกเถียงเรื่องการคัดเลือกนักแสดงบ้าง ข้อถกเถียงเรื่องการคัดเลือกนักแสดงที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างต่อเนื่องในงานที่ต้องดัดแปลงนวนิยายต้นฉบับเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจของผู้ชมค่ะ รวมถึงแฟนๆนิยายนะคะ ที่มีต่อระบบการผลิตละครไอดอลในปัจจุบันนั่นเองดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ผู้สร้างก็มักถูกจำกัดด้วยข้อพิจารณาที่สมเหตุสมผลต่างๆในการเลือกนักแสดงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเกณฑ์ที่ดูเหมือนจำเป็นเหล่านี้เนี่ยในระดับหนึ่งเป็นผลมาจากข้อจำกัดที่อุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศกำหนดขึ้นเองค่ะ เมื่อตรรกะนะคะของการดัดแปลงทรัพย์สินทางปัญญารายใหญ่เปลี่ยนจากใครเหมาะสมกับบทบาทมากที่สุดไปเป็นใครที่จะมีการจราจรนะคะมีผู้ชมเข้ามาชมมากที่สุดและใครจะได้รับการยอมรับจากแพลตฟอร์มค่ะความสมดุลในการสร้างสรรค์ผลงานก็เปลี่ยนไปทันทีเลยนะคะภายใต้รูปแบบนี้นะคะนักแสดงยอดนิยมจะสลับบทบาทค่ะระหว่างซีรีส์การแต่งหน้าแล้วก็การแสดงแบบหยาบๆของพวกเขาก็จะถูก copy นะคะ copy paste copy paste อยู่ตลอดเวลา ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้นแต่ว่ายังบั่นทอนความเชื่อมั่นแล้วก็ความอดทนในการสร้างสรรค์ผลงานแนวนี้อีกด้วยนะคะแล้วก็คำวิจารณ์ที่ว่าวงการบันเทิงจีนนั้นนะคะกำลังทำลายทรัพย์สินทางปัญญาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะอู้อันนี้แอดวานกระซิบเห็นด้วยสะท้อนถึงความผิดหวังนี้อย่างชัดเจนค่ะซึ่งเผยให้เห็นข้อบกพร่องในระยะยาวของระบบนิเวศสร้างสรรค์ทั้งหมดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะดังนั้นความกังวลในปัจจุบันเกี่ยวกับเนาะซีรีส์เรื่อง The Early Spring นี้นะคะยังคงขยายไปถึงภาพหลุดจากกองถ่ายอีกด้วยค่ะในบางฉากนะคะภาพลักษณ์ที่ใหญ่โตของพระเอกหลวนเนียนเนี่ยดูขัดแย้งกับภาพลักษณ์ของผู้กำกับระดับแนวหน้าในผลงานนิยายต้นฉบับแล้วก็ชุดของนางเอกนะคะซางจื่อเถาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าขาดบรรยากาศ ที่คาดหวังจากละครไอดอลร่วมสมัยนะคะสิ่งนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความสงสัยจากภายนอกเกี่ยวกับความเหมาะสมของการคัดเลือกนักแสดงอีกด้วยนะคะข้อมูลที่รั่วไหลอาจมีอิทธิพลนะคะต่อความประทับใจแรกของผู้ชมแล้วก็นำไปสู่ความคิดเห็นเชิงลบนะคะของสาธารณชนเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งสำคัญก็คือต้องเน้นย้ำว่าการคัดเลือกนักแสดงในละครเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการจับคู่ทางกายภาพเพียงอย่างเดียวนะแต่ยังรวมถึงการประสานงานอย่างครอบคลุมค่ะทั้งเครื่องแต่งกายอุปกรณ์ประกอบฉากนะคะความเข้าใจบทแล้วก็การสร้างสรรค์ผลงานของนักแสดงอีกด้วยยกตัวอย่างเช่นนะคะคุณจิงป๋อหลันเนี่ยเคย เผยในการสัมภาษณ์เมื่อเร็วๆนี้ว่าเขาซื้อเสื้อผ้าทั้งหมดนะเพื่อรับบทนี้โดยเฉพาะเลยซื้อเองเลยนะคะโดยทุ่มเททรัพยากรด้านแฟชั่นที่สะสมมาให้กับโปรเจกต์ละครเรื่องนี้ในการตีความตัวละครพระเอกนะคะเขายังถ่ายทอดมุมมองของหลวนเนียนในฐานะบุคคลชั้นสูงได้อย่างแม่นยำมากกว่าจะเป็นแค่ ซี อี โอ ผู้มีอำนาจค่ะความพยายามเหล่านี้นะคะน่ายกย่องอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแต่ยังคงต้องติดตามกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความพยายามเหล่านี้จะถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์ได้อย่างไรนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยผลงานภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์รวมถึงนวนิยายต้นฉบับนั้นโดยพื้นฐานแล้วเป็นผลงานที่ค่อนข้างเป็นอิสระต่อกันนะคะแม้ว่าผู้ชมจะมีความคล้ายคลึงกันแต่ก็ไม่ได้มีความคล้ายคลึงกันโดยสิ้นเชิงเป้าหมายของการดัดแปลงนะคะก็คือการขยายฐานผู้ชมไม่ใช่แค่สร้างความพึงพอใจให้กับแฟนๆของนิยายต้นฉบับค่ะหากโอ้ โอ้ยแต่แล้วแทงฉึกๆเลยนะคะในจิตใจของแอดวานเอาเอาใหม่เอาใหม่ เป้าหมายของการดัดแปลงภาพยนตร์หรือในละครนะคะก็คือขยายฐานของผู้ชม ไม่ใช่แค่การสร้างความพึงพอใจให้กับแฟนๆของนิยายต้นฉบับ หากการดัดแปลงสามารถได้รับการยอมรับจากตลาดในฐานะผลงานละครแบบเดี่ยวๆได้ โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงนิยายต้นฉบับเนี่ยแม้ว่าการคัดเลือกนักแสดงจะแตกต่างไปจากจินตนาการของแฟนๆก็ยังถือว่าเป็นผลงานสร้างสรรค์ที่ประสบความสำเร็จได้นะคะโอ้โหประโยคนี้แรงมากๆเลยนะคะเออก็นี่แหละเขาสร้างละครมาสร้างภาพยนตร์มาคือต้องขยายฐานของผู้ชมของเขานะคะผู้ชมละครไม่ใช่สร้างมาเพื่อความพึงพอใจของแฟนนิยายเหมือนแอดวานนะแทงเข้าไปฉึกๆ อ่ะเข้าใจได้นะคะ ดังนั้นแล้วเพื่อนๆสังเกตได้ เวลาแอดหวานบอกเนาะเดี๋ยวสมัยเนี้ยบอกนะ แต่แต่ก่อนไม่ได้บอกแอดหวานเล่าไปก็เล่าในนิยายต้นฉบับ เพื่อนๆก็มาด่านี่อะไรนี่เล่าอะไรอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะคะ ก็มันไม่เหมือนไงเออแต่ก่อนไม่ได้บอกว่าในนิยายต้นฉบับมันเป็นแบบนี้นะ ส่วนในละครที่เห็นอ่ะเออมันออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาที่จะแบบเออรีวิวอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเพื่อนๆด้วยว่าโอเคในในส่วนของนิยายกับละครไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้นะแบบเออไม่ไม่ต้องอ่านนิยายลืมนิยายไปเลยแล้วเพื่อนๆจะดูเรื่องนี้สนุกอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆบางท่านก็จะงงงวย <laughs> อะไรนะงงงวยนะคะแอดหวานเล่าเรื่องอะไรนะคะเอาละค่ะก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคุณจิงป๋อหลันเขาก็ดูหล่อมากเลยนะคะแล้วก็ดูว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแบบแบบเผด็จการด้วยอะไรด้วยนะคะ <laughs> เราก็ต้องการพระเอกในจินตนาการแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงมันก็แหมจะมาเผด็จการไม่ได้นะคะโบะซ้ายโบะขวานะคะ ส่วนนางเอกเนาะคุณซุนเฉียนเองก็มีหน้าตาแล้วก็ character ที่ดูแบบเออสดใสแล้วก็ดูดูเป็นคนซื่อๆเป็นสาวแบบไร้เดียงสาดีนะคะ ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะน่าได้เรตติ้งที่ดีเดี๋ยวเรารออัปเดตข่าวนะคะแล้วเราจะได้ดูกันน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบหก นะคะเพื่อนๆให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ